สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม กูช่อง นครหำโปเบิกฟ้าครับพี่น้องวันนี้พามาจุดบั้งไฟ6 หุน 25 เซน เป็นสูตรใหม่ครับผมสูตรบ่ล้างครับผม ไปหอดเปิดหูแย่ต่อจุดเลยครับ หัวสิมากมึงจุดไว้อยู่ประมาณนี้ จุดจากหัวลงมา10 เซน11 เซนครับพี่น้อง นี่มาลองเบิ่งสูตรบ่ล้างครับผมเห็ดคิดค้นมาใหม่ เปิดหูดากใหม่ครับ ให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเก่าประมาณ เกือบ2 มิลครับพี่น้อง เดี๋ยวมารับชมครับติดตามครับผมสูตรโบราณครับผมเป็นสูตรปุ๋ยคือเก่าครับพี่น้องสูตรปุ๋ย เอาปุ๋ยเห็ด มารับชมกันเลยครับผมมา สูตรปุ๋ยพี่น้องสูตรปุ๋ย เป็นสูตรปุ๋ย คิดค้นสูตรใหม่สูตรโบราณครับผม ยัดมันแน่นๆก่อน เป็นอย่างไรติดตามชมครับ ต่อสายไฟพี่น้อง เป็นจังได ติดตามชมครับติดตามชมครับผมผลงานเป็นยังไง ผมขายบังละ140 บาทครับพี่น้อง25 เซน6 หุน 25 เซนบังละ140 บาทครับผม ค่าส่งกับค่าบวกค่าส่ง50 บาทครับ อ่ะลุ้นกัน มันจะเป็นยังไง <laughs> ลุ้นกันครับผมลุ้นกัน ลุ้นกันครับ
กว่าจะถ่ายไม่ขึ้น
ไป
ไม่ทัน
เอายัง เอา ขอให้ทีมงาน ขอให้ทีมงาน ที่เลี้ยงลงจากฐาน ฝ่ายทีมงานนครหำโปเบิกฟ้าจงโชคดีโชคมานะครับผม ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำคะแนนได้หลายๆครับผมขอให้ทีมงานจงโชคดีโชคมาครับผม นับ 3 2 1 ไป โอ้ยอ่อนคือเรา
ตกตรงกลางพอดีเลย ไม่เห็น
ดู
โอ้ยไม่เห็นหรอก
นี่ดู นี่โอ้ยลงเร็วมาก โอ้ ตุ้ม
ไหนตกตรงไหน
โอ้ลงเร็วมากเลย อ่อน